สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะครับวันนี้แอดมินก็จะพามาดูคอมเมนต์ของแฟน volleyball เกาหลีใต้นะครับว่าเขาคิดเห็นอย่างไรก่อนเกม VNL ที่จะพบกับทีมชาติไทยในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับซึ่งเวลา สามทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับไทยพบเกาหลีใต้เนาะก็แอดมินก็ไปส่องคอมเมนต์ของแฟน volleyball เกาหลีใต้ว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับฟอร์มทีมตัวเองคิดเห็นอย่างไรกับทีมชาติไทยที่จะเจอกันในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มินด้วยนะครับผม โดยมุมมองแรกของแฟน volleyball เกาหลีใต้นะครับบอกว่าฟอร์มแบบสองสัปดาห์ที่ผ่านมายังคงไม่ดีพอจะชนะไทยได้แน่นอน มุมมองต่อมานะครับโอลิมปิกเราจะพลาดเอานะถ้าเราเล่นกันแบบนี้ ต่อมานะครับพอขาดคิมยอนคยองไปทีมของเราดูไม่ค่อยดีเลยสมาคมจะทำอย่างไรต่อดี ต่อมานะครับผู้เล่นชุดนี้และโค้ชยังไม่ดีพอสมาคมต้องกลับมาทบทวนใหม่ ความคิดเห็นต่อมานะครับ จะได้เซตจากไทยหรือเปล่ายังไม่รู้เลยไทยมาดีมากในปีนี้ ถึงเวลาเราต้องเอาจริงแล้วนะทุกคน มุมมองต่อมานะครับไทยกำลังมีความมั่นใจแต่ฉันคิดว่าเขาจะแพ้เราในที่สุด ต่อมานะครับการชนะไทยได้ในตอนนี้ฉันคิดว่ามันคือความสำเร็จของเราแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับเมื่อก่อนเราเจอไทยเราชนะได้แน่นอนแต่ตอนนี้มันเป็นอารมณ์ที่ฉันไม่สามารถคาดเดาได้จริงๆ ต่อมานะครับฉันกลัวเราจะแพ้ไทยนะสิฟอร์มแบบนี้ ต่อมานะครับจะไปเป็นคู่ซ้อมให้ไทยอีกหรือเปล่าเนี่ย มุมมองต่อมานะครับไทยแข็งแกร่งขึ้นพวกเขาชนะทีมจีนและเซอร์เบียด้วย ต่อมานะครับเรายังไม่ชนะใครเลยปีนี้ผลงานเราตกต่ำมากถ้าอยากไปโอลิมปิกเราต้องแก้ไขด่วนๆ มุมมองต่อมานะครับเราต้องพัฒนานักกีฬาหน้าใหม่มาทดแทนคิมให้ได้ ต่อมานะครับ แต่ว่าไปฉันก็ต้องการคิมและคู่ฝาแฝดกลับมานะ ความเห็นต่อมานะครับฉันยังคิดถึงคิมการต่อสู้กับไทยถ้าเรามีคิมฉันคิดว่าเราชนะแน่นอน ต่อมานะครับไทยจะชนะเราสามต่อศูนย์เซต ต่อมานะครับอย่าไปคาดหวังให้มากในปีนี้ เราถือว่าลองทีมแล้วกัน มุมมองต่อมานะครับถ้าแพ้ไทยขึ้นมาฉันเกรงว่าฉันจะเอาหน้าไปไว้ไหนดี ต่อมานะครับขาดคิมเหมือนขาดใจ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไทยคงเอาจริงเอาจังเพราะเขามีโอกาสเข้ารอบแปดทีมส่วนเราก็ต้องเต็มที่กอบกู้ศักดิ์ศรีขึ้นมา ต่อมานะครับ มันก็แค่วันที่แย่ๆสำหรับทีมเรา ฉันเชื่อในพลังของเกาหลีที่เราจะกลับมาในนัดที่เจอกับไทย ต่อมานะครับเกมกับไทยจะวัดกันเลยว่าเราดีหรือเราแย่ฉันอยากดูแล้ว มุมมองต่อมานะครับ เกาหลีใต้เราขาดตัวหลักไป ทีมทำผลงานได้แย่ลงขนาดนี้ ต่างจากไทยที่พวกเขาสามารถทดแทนกันได้ดีขึ้นหลังจากขาดหกเซียนไป มุมมองต่อมานะครับสมาคมเราต้องทำอะไรสักอย่าง การขาดผู้เล่นไปหลายคนส่งผลถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ต่อมานะครับไทยกำลังมีความมั่นใจ เราจะชนะเขาไม่ง่ายเหมือนอดีตแต่ฉันก็เชื่อในทีมของเราว่าเราก็ไม่ยอมแพ้ไทยง่ายๆและความคิดเห็นสุดท้ายนะครับการเจอกับไทยเราต้องกู้ศรัทธากลับมาให้ได้ชนะลูกเดียว และนี่นะครับก็เป็นมุมมองของแฟน volleyball เกาหลีใต้ก่อนที่จะพบกับทีมชาติไทยในวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับก็เขาก็ต้องมี มุมมองที่อยากจะชนะทีมเราแล้วก็แบบบ่นๆทีมตัวเองว่าเฮ้ยทำไมทำผลงานไม่ดีขาดผู้เล่นตัวหลักไปอย่างเช่นคิมนะฮะก็นั่นแหละครับผมก็เป็นมุมมองนะครับทีมไทยเราก็ต้องเชียร์ไทยต่อไปจ้า